โดนไปดิครับ โดนแอบอะไรฮะ นี่ครับ ยานแม่เราไปก่อนครับ เสร็จไปครับผม triple kill ไป เสร็จเรา <laughs> เสร็จไปอีกตัวหนึ่ง สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon BRAWLER กันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูบลิทไบรท์ <laughs> เฮ้ยมันช่างเข้ากันเหลือเกินครับผมทั้งบลิทแล้วก็ไบรท์ครับ เพราะว่าเจ้าเดกอนใช้ หก อันใช่ไหมเฮ้ยโคตรแรงเฮ้ยแต่บลิทใช้สี่อันมันจะแรงเท่าเจ้าเดกอนก็ก็ก็เป็นไปไม่ได้เนาะ <laughs> จะพูดทำไมเนี่ยสำหรับบลิทนะครับผมจะเป็นเวอร์ชันพิเศษเอเดนบลิทครับผมอยู่ที่เลเวลหนึ่ง Mark สามและเวอร์ชันพิเศษของปืนไบรท์ครับผมเป็นเอลดิทไบรท์อยู่ที่เลเวลหนึ่ง Mark สามทั้งสี่กระบอกเลย นักบินของเจ้าบลิทครับผมต้องใช้คนนี้เท่านั้น ก็มีอยู่คนเดียวมั้ง <laughs> ใครครับผม เวลาเจ้าบลิทเนี่ยใช้ skill อ่ะก็จะมีค่าค่าความต้านทานเพิ่มขึ้นมาหนึ่งร้อยแต้มครับผมแต่ว่าโล่เอจิสโล่เหลืองของมันเนี่ยจะหายไป skill ต่างๆก็ตามนี้เลยสำหรับโมดูลที่จะใช้นะครับผมก็จะเป็น Nuclear Amplify แล้วก็ เอ็ม Amplify สองลูก เชิงรุกก็จะเป็น Phase Shift ครับผม ไปครับเพื่อนๆ ไปดูดีกว่าว่าเจ้าบลิทที่ใช้ไบรท์เนี่ยมันจะเล่นโหดเล่นมันสักขนาดไหนครับผมไปกันเลย ว้าว ตอนนี้เพื่อนๆที่จะซื้อของในเว็บช็อปก็สามารถสนับสนุนช่อง Demon BRAWLER ได้ง่ายๆด้วยนะ เพียงเพื่อนๆเข้าไปในเว็บช็อปผ่านลิงก์ใน description คำอธิบายด้านล่าง พอเพื่อนๆเลือกของที่ต้องการซื้อได้แล้ว ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์ DMBL ลงไป และกดซื้อของได้เลยเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถได้รับของพร้อมยังสนับสนุนช่องนี้ไปพร้อมๆกันได้ง่ายๆเลยครับผม ขอบคุณครับ ตะลุมบอลครับผม ด่านกว้างขนาดนี้เราจะเปิดด้วย มาลองดูครับผม ใช้บลิสครับ หวังว่าจะไม่เจอเชลโลนะ อันแน่ อันแน่มาก่อนเลยแต่วันเลยนะ เฮ้ยก็เฮ้ยใช้ได้นะ เฮ้ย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 อย่าเพิ่งดิของเราของเราแหลกอีกอ้าวเศษดิจ้ะโอ้ยขมวกด้วยครับ โอเค ฝั่งนู้นเขายังเฮ้ยเราแอบก่อนเราแอบก่อนเราแอบก่อนแน่แน่โอ้โหสองตัวเลยแน่เฮ้ยมันเอามันเอาเราว่ะมันลุมเราว่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเสร็จดีครับ เสร็จไปแล้วไม่ได้แอมพี่หรอกไอ้น้อง <laughs> พี่ขาซิ่งเฮ้ยมันแอบมันแอบมันแอบโว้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 ตัวอะไรวะเฮ้ยโอ้วายวายไอ้นี่เดี๋ยวมันเดี๋ยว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 มันฉวยโอกาสเดี๋ยวมันฉวยโอกาสโอ้โหแรงปืนแตกแล้วว่ะเดี๋ยวเพิ่มเลือด สองหนึ่ง เสร็จเรา <laughs> เสร็จไปอีกตัวหนึ่งเฮ้ยทำไมมีแต่ไอ้ ลิงวะ คือมันไม่มีตัวอื่นเลย <laughs> อะไรอ่ะ โอเคครับ มีแต่ลิงหมดเลยนะใช่ป่ะเฮ้ยดูดิ เกิดอะไรขึ้น What มีแต่ลิงรัวๆเลยว่ะ เสร็จเอา assist assist แหมนี่มันเล่นดีนะมันเล่นหลบนะ โอ้ยโอ้ยแลกกันไปครับตัวนู้นครับ เฮ้เฮ้เฮ้ ไฮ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 อะไรวะเนี่ยลิงอีกแล้วเหรอ โอ้ อะไรกัน เสร็จไปครับเฮ้ยลิงเยอะมาก ทำไมมีแต่ลิงเอ้าไอ้นี่ไอ้นี่เลเวนแนน อาชาฮาชาฮาชา โอ้ตีตีตีเสร็จเลยเสร็จเลย เอามาดิมาดิเสร็จป่ะโอ้โหสองหนึ่งเร็ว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  ของเราเฮ้ยไอ้ไอ้ลิงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาละเริ่มเริ่มละเริ่มละต้องมีน้ำโหละ แหม จัดไปครับ เฮ้เรารอมันหมด skill ก่อนครับผมเฮ้ยปืนลั่นอีก นั่นไงปืนโค้งอีกครับ โอ้ยเสร็จกัน เฮ้ย <laughs> ไม่ยอมไม่ยอม ไอตัวไหนมาโค้งใส่เราเมื่อกี้ฮะ โอ้ งานนะนะเสร็จเสร็จมาแล้วไปคู่เลยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเน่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  เดี๋ยวนะไอ้ลิงนะ ลิงเยอะมากอะไรเนี่ยเป็นฟาร์มลิงเลยเนี่ย สองหนึ่งเร็วเร็วครับเร็วครับ โอเคเสร็จไปครับ ยานแม่ลงไปก่อน ฮัชชาชา เฮ้ยอยู่ตรงกลางเลยอยู่ตรงกลางสนามเลย เฮ้ยทำไมมันทะลุอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เออว่ะ นาน เสร็จไปครับผมว้า <laughs> แย่งกันจ้าจ้า โอเค เฮ้ยเฮ้ยนิดเดียว เสร็จไปครับ โอ้ยเฮ้ยเอ๊ะลูชาดอเหรอ อันแน่แน่แน่เดี๋ยวก่อนนะแองเกอร์นะแองเกอร์นะ เกินระยะยังเกินระยะแล้วครับ เรียบร้อย <laughs> อันนี้เนี่ยพ่นใส่ก่อนพ่นใส่ก่อน โอ้ยเกือบแล้วมันอยู่กับเราอะทำไมไม่ไปหาแองเกอร์อะ แค้นเหรอโดนแย่งคิวอะไรอย่างเงี้ยเหรอ โอ้โหโอ้โหโอ้แองเกอร์ครับ โอ้ยโอ้โหโอ้ยหนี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  เสร็จไปครับผมกดไลค์กันไปครับมันมาเลย <laughs> ติดด้วยนะ โอ้ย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 เอาโหมดดีโลที่เราอะแอบก่อนครับ เห็นนี่ครับโอ้ยขาเจ็บขาเจ็บ โอ้ย ว้าว โว้ เสร็จจ้าเสร็จจ้าไม่ได้แอมแล้วครับผมเห็นครับ มาดีครับ แอบก่อนแอบก่อนอุ้ยติดเกือบติดเกือบติด อันแน่ อันแน่ เฮ้ยหนูพลิ้วไม่เคยได้ยินเหรอ <laughs> โอ้โหไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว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  ว้าว โอ้ยจบจิกรูจิกรู <laughs> คือหัวร้อนแหละ <laughs> ไปอะไรกันวะเนี่ย ก็แหมมันกระดานอย่างงี้มันก็ต้องยั่วยวน <laughs> แย่งคิว โอเคครับผม นะก็นิดนึงนิดนึงสิบเอ็ดคิว <laughs> หูแพ้แพ้แพ้ซ่าเลยแพ้ซ่าเลย โอเค นู่นครับ โอ้โหเข้าดีนะเข้าดีนะ assist ครับ assist จังเลย assist อะไรวะเนี่ย <laughs> assist รัวๆเลยครับ โอเคได้ kill แล้วเฟ้ย มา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  อุ้ยแพ้ไฟฟ้าช็อตว่ะเฮ้ย เดี๋ยวพ่นพลังไปก่อนครับ ลด damage เขาไปก่อนเรียบร้อย double kill ไปตัวนี้ครับ อ้าว นี่ก็โดนว่ะ โดนนี่ว่ะ โอเคตัวนี้ครับยานแม่เราไปก่อนครับ เสร็จไปครับผม triple kill ไป ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มามามา หายตัวอีกโอ้ my god ว้าวว้าวว้าวหลบหลบหลบ โอ้โห โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเดี๋ยว นั่นไงมาแล้วมาแล้ว assist อีกแล้วโอ้ยโอ้ยเสร็จเลยเสร็จเลยไม่ทันครับผม เจ้าบลิสตัวน้อยครับผมไปกันเลยเอ้ยเอ้ยไม่ได้มันลอยอยู่เงี้ยฮะแองเกอร์ <laughs> เจ้าคงไม่โดนปืนไกลๆนะ โอเคเฮ้ยมีเพื่อนเราสายวิ่งนะดูแบบชื่นใจ โอ้โห อุ้ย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  เสร็จป่ะเสร็จป่ะโอ้นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเฮ้ยเราฮีเลือดตัวเองก่อน เรียบร้อยไปครับผมว้าไอ้มิโลมิโลตัวอะไรวะเอลิสเหรอ โอเคอัลติเมทเอลิสแน่ๆเลยว่ะ โอเคตัวนู้นครับ ว้าว จัดมาครับ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เออเอลิสเหรอว้ายปืนโค้งครับ โอ้โหโว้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 ถอยถอยอ่ะหายตัวสิครับเฟสชิปสิครับ โอ้โห เขาแรงนะ นั่นไง ยิงไม่โดน <laughs> โอ้โหชีวิต วืดวืดมันเยอะจัดเยอะจัดตื่นเต้นตื่นเต้น มัน ตื่นตระหนกไม่เลยตื่นเต้น โดนไปดิครับโดนแอบอะไรฮะ ยิงแล้วคนเดียวเดี๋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 ยวรอหมดหมดโลกก่อนครับ โอเคติด last stand ไปก่อนโอ้โหใจคอโหดร้าย มา มาเด้ <laughs> ยิงเราจังเลยยิงเราจังเลย เออจ้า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 ตรงคนนี้ครับ โอ้โหปืดเดียวนั้นเนี่ยปืดเดียวนั้นเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาเขาเขาวิ่งมาอาจารย์ โอเคครับเฮ้ยมาดีมาดีเสามาดีครับ เสร็จป่ะเสร็จป่ะโอ้โหเหลืออยู่กับปิ๊ดหนึ่งจะเหลือไว้ทำไม ก็เจ็บเจ็บไอ้เจ็บให้จบแหมจะเจ็บให้จบอะไรนะ วายเต็มเลยเต็มเลย โว้ว โอเคไปครับผม เวลาแต่ไปก่อนว้าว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  โอ้โหโอ้โหหายตัวหายตัวไม่ทันนะครับเฮ้ย ไปช่วยเพื่อนใส่วิ่งครับ มันจะวาร์ปมาหรือเปล่า กลัวเนี่ยวับวาร์ปเนี่ยแหละอู้ ว้าวเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ โอ้โห เฮ้ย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 เดกอนเหรอ ว้าวว้าว โอเคไปครับ โว้ว สองโอ้โห เร็ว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 ช่วยยิงหน่อยเพื่อนแล้ว <laughs> ยิงมันยิงมันยิงมันโอ้ โอ้เราต้องช่วยกันครับผม โอเค โอ้โห แย่เลยว่ะ นี่ติด last stand ไหมครับ เฮ้ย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 อะไรอะไร เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ว้าว ไม่มีโลกิด้วยครับ เรียบร้อยไป ไม่ให้จ้ะ ไม่ให้หรอกจ้ะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห รัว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  แหม ตัวนู้นครับ วาบวาบครับผมสองหนึ่งจัดไปครับตัวอะไรวะเนี่ยฮอกฮอก โอเค เฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้วเดกอนเหรอ แน่แน่ เรียบร้อยไปครับผมโอ้ยโว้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 เสร็จเลยเจอไฟช็อตเข้าไป กลับมาลงจอดแล้วครับผมเฮ้ยแม้ว่าเจ้าบลิดเนี่ยมันจะมี skill ความต้านทานจากเจ้านักบินใช่ไหมโอ้โหปืนสมัยนี้มันโคตรแรงเลย เฮ้ย ก็คืออาจจะเข้าคลุกวงในมากไม่ได้ครับผมเราจะต้องอยู่คุมระยะยิงไกลๆอย่างเงี้ยเออพอได้อยู่แต่พอยิงไกลๆเว้ยมันก็เจอปืนไกลๆสวนกลับมาอีก อาจจะต้องอาศัยความพลิ้วไหวแล้วก็ความชำนาญในการบังคับหุ่นแหละเนาะ ยิงยิงแอบแอบยิงยิงแอบแอบเพราะว่าตอนใช้ skill ของเจ้าบลิดเนี่ยเฮ้ยมันเร็วมากๆเลยนะแล้วยิ่งเราใช้โมดูลแบบเพิ่มความเร็วครับผมมันก็ยิ่งพลิ้วอ่าเราต้องอาศัยความพลิ้วให้เป็นประโยชน์เนาะอย่ายืนขาตายครับผมนะ เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะว่าเพื่อนๆตอนนี้ยังใช้เจ้าบลิดอยู่หรือเปล่าแล้วเพื่อนๆใช้กับปืนอะไรกันนะครับผมมาคุยกันสำหรับวันนี้ผมและบลิดนายขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้ เบาเลย